มานะครับข่าวแรกวันนี้ครับเรามาดูเพลงวันสงกรานต์กันดีกว่าว่าจะมีเพลงไหนที่เขากำลังอินกันอยู่หรือว่าเพลงไหนที่โอ้โหตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่บ้าง
ค่ะ บอกว่าตื๊ดมากๆใช่ไหม
ใช่แล้วนะครับไปดูกันว่ามีเพลงอะไรกันบ้างครับ สีสันยอดฮิตที่ขาดไม่ได้นะครับในวันสงกรานต์นี่ก็คือเพลงนะครับก็เป็นจุดเด่นของเทศกาลสนุกๆอย่างนี้ครับก็ต้องเป็นเพลงจังหวะมันๆตืดๆท่าเต้นจำง่ายๆครับปีนี้ก็ต้องขอยกให้เพลงนี้เลยครับกับเพลงแว่นฟ้อหล่อเฟี้ยวนะครับของแจ๊สชวนชื่นที่ตอนนี้เนี่ยมียอดวิวถึง สิบเก้า ล้านวิวแล้วครับ
เฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเว้นไปบางบอนเมื่อวานเว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
ต่อมาค่ะเพลงขวัญใจยอดฮิตของชาวขาแดนซ์นะคะที่ใครๆเนี่ยต่างก็ต้องหยิบขึ้นมา cover ก็ต้องยกให้เมรีของสองสาวพี่น้องกระแตกระต่ายที่มียอดวิวสูงถึง ยี่สิบสอง ล้านวิว
ปากรำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามองรักหลุดลอยละลอง ลอยไป
มาที่หนึ่งเพลงนะครับถ้าเกิดจะไม่พูดถึงเนี่ยคงจะไม่ได้ครับก็เพลงที่ใครต่างได้ยินก็ต้องมีขาขยับกันบ้างนะครับกับเพลงนี้เลยครับแจ้วของพลากุ้งนะครับมาเจนต้าที่ก็มียอดวิวเนี่ยแสนเจ็ดหย่อนหย่อนแล้วล่ะครับ
แจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกความรัก
สำหรับหนูเนี่ยจะชอบติ๊มชอบแต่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 เราจะชอบ ของหนูเหรอคะสงกรานต์ปีนี้นึกถึงเพลงตัวเองเปิดใจไม่เปิดตัวใครที่ยังมีแฟนอยู่ยังไม่เปิดตัวก็เปิดตัววันสงกรานต์เลย
รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน
เล่นใหญ่ไปไหน
หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน
ต้องเพลงนี้เลยเปิดตามโลตัส
วันนี้ ยังไงมันต้องมีท่าเต้นนี่ต้องโชว์ท่าเต้นด้วย
เพลงอะไรเพลงวันนี้เป็นวันสงกรานต์เลยเหรอต้องไม่เต้นต้อง
ลำวงลำวง
เขารู้หรือเปล่าว่าเขาต้องแสดงท่าด้วยนะ
อะไรนะ
ต้องเต้นโชว์ด้วยนะ
อย่างนี้เหรอ <laughs> ดูนี่อยากดูว่าดีเจจะ mix ไหมจะมี mix แบบว่าลำวงสามช่าแบบไทยๆเปล่า
นี่รอลำวงจะออกสเต็ป
รอก่อนรอก่อน
ส่วนกระปิบกระปอยมั้ง
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเเธอตัวแม่เต็มเต็ม
เพลงที่เขาร้องว่าวันนี้วันดีปีใหม่อะไรเงี้ย พวกนั้นอ่ะ
ต้องเต้นด้วยนะ
<laughs> ต้องลำด้วยใช่ไหม
ต้องลำเพลงนี้เลย
ใช่เข้าหูทันทีฮะไม่ใช่พวกตืดๆพวกนี้เลยไม่เกี่ยว
แล้วพี่มาผิดที่อะดิ
งงเหมือนกันเนี่ยมาถึงไหน <laughs> เรากล่าวว่าจะมาเจอรดน้ำดำหัวคนแต่งชุดไทยกันแต่นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย มาผิดที่
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อย
เอาเถอะนะครับพี่นาวินต้าแล้วเมื่อกี้นี่น้องๆ เอ เอฟ นี่ขายของกันเต็มที่เลย
ใช่ไหมก็แหมสัมภาษณ์ทีก็ต้องร้องเพลงก็โชว์สเต็ปเพลงตัวเอง
ครับ ครับผม